อันนี้เป็นวิชาอะไรครับ
เทคโนโลยีการออกแบบ
เทคโนโลยีและการออกแบบใครมีหนังสือเล่มสีส้มมาขึ้นมาเลย และทีนี้เปิดไป และเปิดไปหน้าที่6เปิดไปยังดูไปพร้อมๆกันเนาะส่วนใครไม่มีอนุญาตให้ดูกับเพื่อนได้ เราก็จะมาเรียนหน่วยที่1ของเทอม2กันเลย หน่วยที่1ของเทอม2นี่เขาบอกว่าเทคโนโลยีอะไรนะครับ ฮะ เทคโนโลยีอะไร กับศาสตร์ต่างๆใช่ไหม
ได้ค่ะ
อะไรต่อ
และการเปลี่ยนแปลง
และการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีมันจะเป็นอย่างไร ทีนี้เขาบอกว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันจะ ถูกรวมจากศาสตร์ต่างๆศาสตร์ต่างๆนี่จะมีอะไรบ้างครับ หนึ่ง ดูตามหนังสือหรือดูตาม iPad ครูก็ได้หนึ่งวิทยาศาสตร์สอง คณิตศาสตร์สาม อะไรนะ
เทคโนโลยี
วิศวกรรมศาสตร์แล้วก็อะไรอีกครับ เกษตรศาสตร์ อะไรอีก
เศรษฐศาสตร์
เศรษฐศาสตร์และความรู้อื่น ศาสตร์ต่างๆเข้ามารวมกันก็จะเกิดเทคโนโลยีและเกิดเทคโนโลยีแล้วมันจะเกิดอะไรครับ เกิดอะไร
ช่วย ในการแก้ปัญหา
หนึ่งเลยช่วยในการแก้ปัญหาสอง
ออกแบบวิธีการแก้
ออกแบบใช่ไหมครับ สาม
เพิ่มประสิทธิภาพในงาน
เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน ทีนี้นักเรียนคิดว่าในห้องเราเนี่ยอะไรที่เป็นเทคโนโลยีที่ศาสตร์ต่างๆรวมกันและออกแบบมาบ้างลองมองรอบๆในห้องเราซิ
โทรศัพท์ครูครับ
มีเพื่อนเราบอกว่าโทรศัพท์ครูแล้วอะไรอีก
พัดลม
พัดลมพัดลมก็ใช่
หลอดไฟ
หลอดไฟ
นาฬิกา
นาฬิกาข้อมือ อะไรอีกที่เป็นศาสตร์ต่างๆรวมกันออกมาแล้วกลายเป็นเทคโนโลยี อะไรนะ
ปลั๊กไฟครับ
ปลั๊กไฟก็ใช่
กาน้ำร้อน
กาน้ำร้อนก็ใช่ หมดยัง หมดยัง มองนี้
สายชาร์จ
สายชาร์จก็ใช่
หลอดไฟครับ
หลอดไฟต่อไปแล้ว
ใช่บอก
อะไรอีกหมดยัง
สายไฟได้ไหมคะ
สายไฟก็ใช่ หมดยังนักเรียนคิดว่าหมดยัง
หมดแล้วครับน่าจะหมดแล้วครับ
น่าจะหมดแล้วทีนี้ครูก็ได้นำภาพตัวอย่างมาให้นักเรียนดูคืออะไร นักเรียนพอทราบหรือพอรู้ไหม มันคือเตาอะไร เตาชีวมวลนักเรียนเคยเห็นไหม ไม่เคยเห็นเลยใช่ไหม แล้วนักเรียนเคยรู้มาก่อนไหมว่ามันมี ไม่เคยรู้มาก่อนเลยใช่ไหมครับ เตาชีวมวลการใช้งานของมันก็คล้ายๆกับเตาอะไรเนี่ย
อังโล
อังโล เตาอังโลบ้านใครมีบ้าง สมัยนี้เขาก็ยังใช้อยู่แต่เราจะพบบ่อยที่สุดคือ ร้านหมูกระทะใช่ไหม เนี่ยร้านหมูกระทะเขาจะใช้เตาแบบนี้ใช่ไหมครับ แต่ทีนี้เทคโนโลยีเนี่ยมันได้พัฒนามา ใช้เตาอะไรนะครับ ชีวมวลมาแทนเตาอังโล การใช้งานก็คล้ายๆกันเลยแต่ เตาชีวมวลเนี่ย เดี๋ยวเราพูดถึงเตาอังโลก่อนเตาอังโลเนี่ยนักเรียนใช้อะไรมันถึงจะเกิดไฟ ใช้ถ่านใช้อะไรอีก
ไฟแช็กค่ะ
ไฟแช็กก็ถูกแต่ว่าเธอจะเอาอะไรเข้าไปในเตา เศษไม้แห้งอะไรอีก
กระดาษค่ะ
กระดาษ
เชื้อเพลิงค่ะ
แต่เตาชีวมวลเขาใช้อะไรมาเป็นพลังงาน ใช้อะไรมาเป็นพลังงานครับ
กากมะพร้าวครับ
อันดับแรกแกลบ ใช้ได้ ไฟก็จะเกิดขึ้นอะไรอีก สั่งข้าวโพดก็ใช้ได้
คู่แก่คืออะไร
แกลบก็คือข้าวเปลือกที่นักเรียนเอาข้าวเปลือกไปเข้าโรงสีแล้วเราจะได้เม็ดข้าวสีขาวออกมาส่วนแกลบก็จะอยู่ข้างนอกใช่ไหม อะไรอีกนี่อันนี้บอกไปยัง ชานอ้อยอะไรต่อครับ กะลามะพร้าวอะไรอีก
กิ่งไม้
กิ่งไม้พวกนี้เนี่ยเป็นเชื้อเพลิงของเตาชีวมวลทำไมเกิดเตาชีวมวลขึ้นมาครับนักเรียนพอรู้สาเหตุไหม
ให้สะดวกสบายความทนทาน
มีเพื่อความทนทานครูจะบอกว่าเตาชีวมวลเนี่ยเมื่อก่อนมันจะใช้ปี๊บนักเรียนรู้จักปี๊บไหม
รู้จัก
รู้จักปี๊บ
หัวครับ
เอามาคลุมหัว เอามาทำไมเอามาคลุมหัวทำไมวะ
อายครับ
อายเพราะอะไร
ถามว่าหน้าตา
มา ทีนี้ปี๊บเนี่ยมันบางไหมครับ
บาง
บางเขาเลยพัฒนามาเป็น อะไรล่ะถังน้ำมันถังสีที่หนาขึ้นกว่าเดิมอ่ะใช่ไหมครับ ทีนี้การใช้งานของมันสามารถใช้งานได้ประมาณ 5-6 ปีเลย นักเรียนคิดว่านานไหม 5-6 ปี
นะ
นานราคาอยู่ประมาณละ 400-500 บาท การใช้งานของเตาชีวมวลนี่ ใช้งานประมาณ 5-6 ปีเราลงทุนแค่สมมติ500 บาทเราลงทุนแค่500 บาทแต่เราสามารถใช้งานได้ 5-6 ปีเลยนะครับ ทีนี้ ทำไม จึงเกิดอันนี้ขึ้นมานักเรียนสังเกตไหมว่าเชื้อเพลิงแต่ละเชื้อเพลิงเนี่ยถ้า ไม่เอามาเป็นเชื้อเพลิงนักเรียนจะทำอะไรกับสิ่งนี้
ทิ้ง
มีเพื่อนว่าเอาไปทิ้งทิ้งแล้วทำยังไงต่อ ให้มันย่อยสลายแต่มันย่อยยากไหม
ยาก
ยากดังนั้นส่วนมากเกษตรเนี่ยชาวเกษตรเขาจะเผาทิ้งในเมื่อเผาพวกนี้ทิ้งแล้วมันจะเกิดอะไร
ฝุ่นควัน
ควันมลพิษที่ ถ้าเราแบบไปสูดควันเข้า เราชอบไหม
อืม
ไม่ใช่ไหมครับ ดังนั้นเขาเลยคิดค้นเตาชีวมวลขึ้นมาเพื่อจำกัด ขยะพวกนี้ออกไป ทีนี้ มาหน้านี้ต่อ นี่ไงที่ครูพูดถึง เห็นไหมว่าเกษตรสมมติบ้านใคร ไหนบ้านใครเป็นเกษตรบ้างมีไหม ปลูกอะไร
ข้าวแล้วก็ปลูกต้นไม้
ข้าวมีเพื่อนบอกว่าข้าวถ้าหนูเอาข้าว ข้าวไปสีนี่หนูเอาแกบมาด้วยไหม ไม่ และแกบพวกนั้นถ้าเราไม่เอาไปประยุกต์ใช้อาจจะถ้าเราไม่เอาไปเป็นปุ๋ยถ้ามันสะสมขึ้นเยอะๆนักเรียนจะทำแบบไหนบ้าง เพื่อให้แกบพวกนั้นหายไป มีเพื่อนว่าเอาเผาอย่างเดียวการเผามันเป็นการก่อให้เกิดอะไร มลพิษใช่ไหมครับและทีนี้ เขาก็เลยคิดค้นเทคโนโลยีขึ้นมาสร้างเตาชีวมวลขึ้นมาโดยนำพวกนี้แหละมาเป็นเชื้อเพลิง แทนฟืนแทนถ่านใช่ไหมครับถ้าเรานำพวกนี้มาเป็นเชื้อเพลิงแล้ว เศษพวกนี้จะหายไปไหม หาย เห็นไหม เห็นไหมครับว่าเขาเอานำมาใช้ทั้งอะไรนะข้าว ชานอ้อยซังข้าวโพด
แก
แกบกิ่งไม้ กะลามะพร้าวสิ่งพวกนี้คือสิ่งที่ไม่ได้นำไปใช้ประโยชน์แล้วใช่ไหมครับ ถ้าเรามีเยอะๆเราสามารถไปขายต่อให้กับคนที่มีเตาชีวมวลได้เราก็จะไม่ต้องไปเผาทิ้งให้เสียประโยชน์เนาะ ทีนี้ข้อที่2ใครมีหนังสือเปิดตาม ข้อที่2เขาบอกว่าอะไรไหนบอกคุณครูหน่อยเร็ว
ความก้าวหน้าของสัตว์
อะไรนะ
ความก้าวหน้าของสัตว์
ความก้าวหน้าของศาสตร์ต่างๆก่อนจะมาเป็นเทคโนโลยีชิ้นเนี้ยเตาชีวมวลเนี่ย ศาสตร์แรกคือศาสตร์อะไร
วิทยาศาสตร์
วิทยาศาสตร์ทำไมจึงเกิดศาสตร์วิทยาศาสตร์ครับ เพราะอะไรเอ่ย เพราะอะไร เพราะอะไร เพราะอะไรครับมีใครตอบครูได้ไหม อาศัยคิดเรื่องอะไรเนี่ย
การเผาไหม้
อาศัยคิดเรื่องการเผาไหม้เชื้อเพลิงและอะไรต่อ
โดยจำกัดอากาศให้เหมาะสมต่อการเผาไหม้
โดยจำกัดอะไรนะ อากาศ และทีนี้ศาสตร์ที่สองคืออะไร
คณิตศาสตร์และวิศว
คณิตศาสตร์และวิศวกรรมศาสตร์ศาสตร์สองศาสตร์นี้มารวมกันมันจะเกิดอะไรครับ หนึ่งการออกแบบสองการ อะไรมีใครตอบได้ไหม ออกแบบขนาดรูปทรงใช่ไหมครับ แล้วคณิตศาสตร์มันเกี่ยวข้องอะไร การคำนวณการเจาะรูการ วัดขนาดใช่ไหมครับว่าเราจะออกแบบเตาชีวมวลเนี่ยขนาดเท่าไหนมันถึงจะเหมาะสมกับการใช้งานกับการนำเชื้อเพลิงเข้าไปใช่ไหมครับ ทีนี้เรามาดูข้อถัดไป ข้อถัดไปข้อที่3คืออะไร เศรษฐกิจอย่างแรกที่ครูบอกว่าเมื่อก่อนเขาใช้แบบเป็นปี๊บและทีนี้เขาพัฒนามาเป็นถังน้ำมันหรือถังสีเพื่อให้มันทนทานขึ้นกว่าเดิมทีนี้เขาก็คิดพัฒนาอีกว่ารูปแบบนี้นักเรียนเห็นรูปแบบแรกไหมครับ มันสั้นเกินไปหรือมันจุน้อยเกินไปเขาก็เลยได้พัฒนาขึ้นมาเป็นอีกแบบเป็นหลายรูปทรงรวมทั้งหมดกี่แบบครับ3แบบ และทีนี้สินค้ามี3แบบเราก็เลือกใช้เลยว่างบเรามีเท่าไหร่และสินค้าแต่ละแบบนั้น สามารถบรรจุเชื้อเพลิงได้เท่าไหร่ใช้ได้กี่ชั่วโมงใช้ได้กี่นาทีมันก็จะมีให้เราเลือกหลายแบบเลยใช่ไหมครับทีนี้ข้อที่4คืออะไรครับ มนุษย์สังคมและสิ่งแวดล้อม อย่างที่ครูได้บอกไปว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันยังไม่มีเตาชีวมวลขึ้นมาดังนั้นเศษขยะที่ครูพูดถึงมีทั้งแกบมีทั้งกะลามีทั้งเศษไม้อะไรชางอ้อยซังข้าวโพดถ้าไม่มีเตาชีวมวลขึ้นมานักเรียนบอกว่าเศษขยะพวกนั้นจะถูกอะไร เผาแล้วมันทำให้อะไร มนุษย์เลยตระหนักถึงความอันนี้เลยสร้างเตาชีวมวลขึ้นมานั่นเองเนาะ ทีนี้เรามาสรุปกัน เห็นไหมว่า ถ้าเราไม่มีเตาชีวมวลสิ่งที่ครูพูดมาทั้งหมดทั้งมวลนั้นก็จะกลายเป็นอะไรถูกอะไร ถูกอะไรครับ ถูกเผาทิ้งแต่ถ้ามันมีเตาชีวมวลขึ้นมาถ้าเรามีเศษพวกนี้เราสามารถนำไปขายได้ไหม
ได้
ได้ แล้วทีนี้ถ้าเราเผาทิ้งมันจะเกิดอะไรอีก
มลพิษ
มลพิษบรรยากาศเป็นยังไง
มีแต่ฝุ่นควัน
มีแต่ฝุ่นควันเราชอบไหม ไม่ชอบและจึงเกิดอะไรขึ้นมาเอ่ย
เตาชี
เทคโนโลยีของเตาชีวมวลขึ้นมานั่นเองและประโยชน์ของมันคือ
แก้ไข ปัญหาขยะทางการเกษตร
แก้ไขปัญหาขยะทางการเกษตรเพื่อให้มันลดลงหรือ
นออะไร
<laughs> มันจะเพิ่มขึ้นได้ไงเราเมื่อเราแก้ไขปัญหาให้มันลดลงและหายไปใช่ไหมครับข้อที่สองคืออะไร
ลดมลภาวะทางอากาศ
ลดอะไรนะ
มลภาวะ
มลภาวะทางอากาศใช่ไหมครับข้อสุดท้ายคืออะไร
เป็นพลังงานทดแทนทางเลือก
เป็นพลังงานทดแทนทางเลือกนั่นเองทีนี้งานสำหรับวันนี้คุณครูจะให้พวกเราทำ mind mapping เกี่ยวกับหัวข้อ2หัวข้อนี้เลยเนาะทำลงในสมุดตกแต่งให้สวยงามโอเคเนาะ ถ้าเข้าใจแล้วลงมือทำได้ถ้าใครไม่เข้าใจสามารถยกมือถามคุณครูได้เลยแต่ไม่ต้องเดินมานะ โอเค